อีกสักครู่จะเป็นขบวน559ผมดีเซล5215ผมต้นทางท่าเรือแหลมฉบังไปทางชลบุรีครับผม ไปทางนู่นฮะหนองคาย กำลังเข้าสถานีชลบุรีครับผม เข้าทางสองครับผม ไปแล้วนะครับขบวน559ผมท่าเรือแหลมฉบังไปทางหนองคายครับผม